สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะครับ รายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นก็คือ จะลองให้นักเรียนฝึกเขียนโปรแกรมออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์หนึ่งนะครับ คำสั่งที่นักเรียนจะต้องใช้เขียนฝึกเขียนนะครับ ก็คือรูปแบบคำสั่งพื้นฐานของภาษา Logo นั่นเอง นะครับ นักเรียนจำได้ไหมว่า คำสั่งในสมุดครั้งนั้นเป็นคำสั่งพื้นฐาน สามารถนำมาเขียนได้ นะครับ ใช้ฝึกเขียน นะครับ และเมื่อนักเรียนเข้าลิงก์ที่คุณครูแนบให้นะครับ นักเรียนก็จะเจอหน้าตาของเว็บไซต์ประมาณนี้ นะครับ ตรงกลางจะเป็นรูปเต่าเห็นไหมครับ ตัวเขียวๆนะครับ ตรงกลางจะใช้แสดงผลลัพธ์ของโปรแกรมที่นักเรียนเขียนลงไป และคำสั่งที่นักเรียนเขียนจะเป็นคำสั่งภาษา Logo อยู่ด้านล่างเห็นไหมนักเรียนเห็นตัวเลขเทาๆเลขหนึ่งด้านล่างไหมครับ ตัวเลขเทาๆตัวนี้ จะใช้สำหรับป้อนคำสั่ง นะครับ ป้อนคำสั่งที่อยู่ด้านล่าง และขวามือด้านล่างจะเป็นปุ่มหนึ่งปุ่มสี่เหลี่ยม มีตัว R ตัว U ตัว N เห็นไหม RUN ตัวนี้เป็นคำสั่ง run run ก็คือการทำให้โปรแกรมทำงาน แต่เราจะกดเลยเห็นไหมครับ พอกดเลย โปรแกรมยังไม่ทำงาน เต่ายังไม่มีการทำงาน เพราะนักเรียนยังไม่ได้เขียนโปรแกรมลงในบรรทัดที่ 1 ครับ สมมุติว่านักเรียนดูในสมุดนะครับ ที่นักเรียนเขียนคำศัพท์พื้นฐานคำสั่งพื้นฐานเขียนไป จะมีคำสั่ง forward หรือเดินไปข้างหน้า นะครับ สามารถใช้คำสั่งย่อก็ได้ครับ นักเรียนเคยทำแล้วนะครับ คำสั่งย่อก็คือ fd เห็นไหมครับ และจะต้องวรรคเสมอนะครับ นักเรียนอย่าลืมนะ จะต้องวรรคเสมอ วรรคแล้วตามด้วยค่าตัวเลขก็คือค่าหน่วย นะครับ ให้มันเป็นขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้ นะครับ แล้วกด run ปึ๊บ เห็นไหมครับ เต่าลากเส้นตรงไปข้างหน้า เห็นไหม นะครับ คือเราให้เต่าเดินไปข้างหน้าทำเส้นตรง 200 หน่วยครับ ทีนี้นักเรียนอยากป้อนคำสั่งเพิ่มเติมได้อีกไหม ป้อนได้ครับ enter เป็นบรรทัดที่ 2 หรือจะทำเป็นบรรทัดเดียวกันแต่จะต้องวรรคนะครับ ครูจะไม่ให้สับสนแยกเป็น 2 บรรทัดนะครับ ใช้คำสั่งหันขวาคืออะไรอ้าวลองนึกดู หันขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา ขวาคืออะไรครับ right ถูกไหมครับ right ลองดูในสมุดครับ right สามารถใช้คำสั่งย่อเป็นตัวอะไร เป็น rt ถูกไหมครับ rt ตามด้วยค่าหน่วย ค่าหน่วยคืออะไรครับ ตัวเลข ตัวเลขในที่นี้คือทำหันขวาทำมุมกี่องศา หันขวากี่องศาครับสมมติว่าเป็นมุมฉาก มุมฉากคือ 90 องศาเห็นไหมนะครับ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นกับเต่า ลองกดรันดูครับ เห็นไหมครับ เต่าหันขวานะครับนะครับ แล้วจะทำยังไง ทำเส้นตรงได้อีกไหม ได้ครับ ก็เป็นบรรทัดที่ 3 ครับ ป้อน fd ลงไป ตามด้วยค่าคำสั่งตัวเลขนะครับ ใส่ 200 100 หรือ 10 ก็ได้ครับ แล้วแต่นักเรียนจะเป็นผู้กำหนด เห็นไหมทำเส้นแล้วเห็นไหมเกือบเป็นสี่เหลี่ยมแล้วสมมติว่าครูจะทำสี่เหลี่ยม หันขวาแล้วทำยังไงต่อเดินหน้า เดินหน้าแล้วทำยังไงให้มันลากเส้นลงมาข้างล่าง เต่ายังไม่หันเลยครับทำให้เต่าหันก่อน หันด้วย 90 องศา เต่าหันลงแล้วเห็นไหมครับ เต่าหันลงทำเส้นตรง เส้นตรงคืออะไร ไปข้างหน้ากี่องไปข้างหน้าลากเส้นเท่าไหร่เราลากเส้นขึ้นไป 200 หน่วย แล้วก็ลากเส้นลงให้มันเท่ากันนะครับ ก็คือ 200 หน่วยเห็นไหมลากมา ทีนี้หันขวาใช้คำสั่งเดิมเลย rt แล้วก็ทำเส้นตรงเห็นไหมให้มันเท่ากันเห็นไหมครับ 200 กับ 100 นี่คือฝึกให้นักเรียนเขียนคำสั่งเขียนโปรแกรมลงในเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ เพื่อจะได้ไม่ลืมนะครับ เราจะได้ไม่ลืมคำสั่ง แล้วเราจะมาทบทวนกับเว็บตัวนี้นะครับแล้วทีนี้นักเรียนลองป้อนคำสั่งที่คุณครูยกตัวอย่างไปนะครับ ลองดูซิว่าจะเป็นรูปอะไรนะครับคำสั่งตัวอย่างคำสั่งที่ใช้เขียนนะครับ ที่ครูส่งไปในไลน์นะครับ ลองทำดูนะครับ ทีนี้นักเรียนอย่าลืมสังเกตที่สัญลักษณ์สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นการเปิดวงเล็บการทำงานนะครับ เครื่องหมายนะครับ double quote หรือฟันหนูนะครับอย่าลืมนะครับ ตรงคำว่าชื่อนักเรียน ชื่อนักเรียนจะต้องตัวติดกัน จะต้องไม่เว้นใส่ชื่อเต็มก็ได้นะครับ ถ้าเขียนแล้ว error ลองแคปหน้าจอมาถามครูได้นะครับ ถามในไลน์ส่วนตัวก็ได้ครับลองฝึกดูนะครับสำหรับในรายวิชาคอมนะครับ มีเพียงเท่านี้ให้นักเรียนลองฝึกนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาลองเขียนโปรแกรมรูปแบบของการขึ้น รูปต่างๆ ซึ่งเราขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้การขึ้นรูปคำสั่งเราจะเพิ่มด้วยคำสั่งวนลูปนะครับทำให้การประหยัดในการเขียนบรรทัดของโค้ดนะครับ จาก 4-5 บรรทัดให้เหลือแค่ 1-2 บรรทัดนะครับ โดยใช้คำสั่งวนลูปนะครับไปลองฝึกตรงนี้ก่อนไปทบทวนมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ชั่วโมง นะครับ ชั่วโมงคอมพิวเตอร์ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ